สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับเสไทยรถสวยนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับใครที่มองหากระบะเข็บนะครับ ไม่ควรพลาดเลยวันนี้นะครับ น้องฟิลเอากระบะเข็บสีดำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น นะครับ ราคา สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ กับเจ้าคันนี้เลย TOYOTA REVO นะครับ สองจุดสี่ Entry Z Edition นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา REVO Cab อยู่นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ คันนี้เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของผู้ซื้อเลยนะครับ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับอ่าใช้แค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็แหล่งที่มาของรายได้นะครับสำหรับใครที่สนใจรถอยากออกรถสักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ รถสวยๆ คันนี้เลยนะครับ รถสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับสำหรับใครที่มองหารถอยู่สนใจรถนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ทางน้องกาฟิลนะครับ สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วจะได้รถที่แบบสวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ มีไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับนี่ อยู่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนติดกรุงเทพแต่ว่าทำงานอยู่ภาคใต้ก็ออกได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ขอแค่มีเอกสารแหล่งที่มาของรายได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ บอกเลยว่ามีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพเลยนะครับ ก็เข้ามาทักทายสอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วย เข้าเคยแบบเข้ามาดูคลิปย้อนหลังก็น้องฟิวฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้น้องฟิวหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของตัวรถกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวรถคือแบบว่าสภาพสวยมากนะครับ สีดำสีเดิมโรงงานนะครับ ตัวยางนะครับ เปลี่ยนไม้ใหม่แล้วนะครับ ทั้งสี่เส้นเลย แล้วก็ล้อแม็กอลลอยนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ตัว Z Edition ซุ้มล้อจะโป่งแบบนี้เลยนะครับ นี่กระโฉมหน้านะครับ เป็นโฉมหน้าหมูป่านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวไฟไม่มีคราบเหลืองไม่มีหมองนะครับ สภาพรถพร้อมใช้งานมากนะครับ สีเดิมโรงงานสีดำ โอ้โห สวยมาก เคยชอบสีนี้บอกเลยว่าอย่างหล่อนะครับ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ โครเมียมนะครับ โลโก้ของโตโยต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับสำหรับใครที่มองหารถอยู่และอยากได้รถสวยๆสักคันเด็ดๆสักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ นี่โฉมหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของโฉมหน้านะครับโฉมหน้าใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ซุ้มล้อโป่งแบบนี้เลยนะครับ ยางนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับทั้งสี่เส้นนะครับล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ นี่ยังรถยังติดอยู่เลยไม่พร้อมขายนะครับโอ้โหรถสวยสุดๆนะครับทุกคนนี่ คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวฟิล์มก็ติดใหม่ให้ทุกบานนะครับตัวนี้โคมไฟสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยอ่าไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับสีดำเนาะ ด้ามจับสีดำแบบนี้นะครับดำด้านนะครับทุกคน ตัวน็อตจุดแต้มสีจากงานอยู่ครบทุกจุดนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสภาพเดิมๆโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะตาบ หาน้ำท่วมเฮ้ยน้ำท่วมนะทุกคน นี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเปิดแคปได้เก้าสิบองศาแบบนี้เลยนะครับ ตัวด้านข้างนะครับมีลำโพงมาแล้วเรียบร้อยนะครับด้านข้างก็ใส่ของสัมภาระต่างๆได้นะครับ นี่ ตัวน็อตต่างๆนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถนะครับตรงนี้ก็เอาเบาะไปล้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ติดตั้งเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะครับทุกคนก็เดี๋ยวใส่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์แม่แรงต่างๆก็อยู่ทั้งสองตรงนี้นะครับแล้วก็พรมแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพรถเพิ่งเข้านะครับก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับก็สีเดิมๆโรงงานนะครับ นี่เป็นตัว Z Edition แบบนี้เลยนะครับยางใหม่แม็กเดิมโรงงานนะครับ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ก็มีรอยเจาะนิดนึงนะครับก็เป็นรถที่ติดอ่าตู้ปิดมาเมื่อก่อนนะครับก็มีรอยเจาะนิดนึงนะครับ ก็แม็กไลเนอร์ก็ สภาพใหม่นะครับทุกคนนี่ ไฟท้ายนะครับก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนไฟท้ายให้เรียบร้อยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองนะครับโคมไฟล้างขัดให้อย่างดีนะครับอันไหนร้ายอันไหนก่อก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของโคมไฟนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตจุดแต้มสีจากงาน ครบทุกจุดนะครับสภาพรถคือแบบว่าสวยสุดๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถใครที่แบบกำลังมองหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานนะครับ นี่ เปิดแคปได้เก้าสิบองศาแบบนี้เลยนะครับ ลำโพงด้านข้างนะครับใส่ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับวางโทรศัพท์มือถือนะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับเปิดกระจกได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวโน้ตจุดเต็มสีจางงานอยู่ครบทุกจุดนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่อุปกรณ์แม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ เปิดแคป เก้าสิบ องศานะครับ นี่เม็ดอาร์คด้านหน้านะครับ สภาพรถคือแบบว่าสวยสุดๆนะครับ ตัวน็อตนะครับ จุดแต้มสีจากงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ เบาะผ้ารอยตะเข็บไม่มีขาดหยุกยุ่ยนะครับ ในส่วนของเบาะผ้านะครับ รอยตะเข็บสีขาวเบาะผ้าสีดำนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่ สตาร์ทนะครับ ตัวนี้ก็ปรับกระจกออโต้ด้านขวานะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางน้ำวางของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับใครหลายๆคนเลยนะครับ บางคนไม่มีนะครับลำบากนะครับทุกคน นี่ถ้ามีแบบนี้นะครับดีมากนะครับทุกคน แล้วก็ช่องแอร์ด้านหน้านะครับหนึ่งจุด พวงมาลัยสี่ก้านแบบนี้เลยนะครับ นี่พวงมาลัยสี่ก้านแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ นี่เลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เอ้ย เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่กระจังหน้าก็สีดำนะครับทุกคน กระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับ ช่องแอร์ตรงกลางสองจุดนะครับ คอนโซลตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอก็มาในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ นี่ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้นะครับ ปกติเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็วางโทรศัพท์มือถือได้ ช่องแอร์ก็ปรับได้นะครับ power outlet ต่างๆก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุกหกสปีดนะครับทุกคน นี่นะครับ วางแก้วน้ำได้สองแก้ว แก้วหนึ่งเออ แก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเบรกมือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก ก็ใส่ของได้ โอ้โห เยอะเลยนะครับทุกคน เบาะผ้าก็เดิมๆโรงงานนะครับ ตะเข็บสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อ่า สามารถใส่ของได้ ตรงนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ สภาพรถคือแบบว่าสวยสุดนะครับ นี่ด้านบนนะครับ มีกระจกด้านข้างให้ ตรงนี้ก็ ใส่ของต่างๆนะครับ ใส่แว่นได้ด้วยเนาะ เปิดไฟได้ซ้ายขวา ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีกระจกนะครับ ฝ้าไม่มีรอยเจิมนะครับทุกคน เปิดไฟได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่ กระจกนะครับตรงนี้ กระจกมองหลัง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า เดี๋ยวตั้งกล้องนิดนึงนะครับ นี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่าห้องเครื่องสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขาย ฟรีค่าแรงงานตลอดอายุการใช้งานนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับ ฝาครอบเครื่องโตโยต้านะครับ แผ่นเพจมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ห้องเครื่องคือสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตคันหน้านะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ อืม สภาพสวยๆเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะครับ แผ่นเพจนะครับ น็อตฝากระโปรง แผ่นกันความร้อนนะครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่ายังใหม่เลยทีเดียวนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังใหม่เนาะ นี่ นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ นี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีนะครับ ดูแลหลังการขายฟรีค่าแรงงานตลอดอายุการใช้งานนะครับ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ นี่ได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันอีกทีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทุกคน รถสภาพเดิมนะครับ ตอนเข้านะครับ ก็พามาดูเลยเนาะ ตัวนี้ก็ติดตั้งเบาะหนังให้นะครับ หากใครสนใจนะครับ คันนี้เลยเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ Entry Z Edition สีดำปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่านะครับ ราคาเพียง สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ หากใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นมีให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ร้านมี สี่ สาขานะครับ มีสุราษฎร์ สอง สาขานะครับ มีบุรีรัมย์และมีกรุงเทพนะครับ ใครที่มองหารถอยู่สนใจรถอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า เบอร์นี้ก็สามารถเพิ่มไลน์ได้นะครับสำหรับใครที่อยากออกรถสักคันหนึ่งนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ ก็เข้ามาจับจองกันได้นะครับ จองออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครสนใจรถนะครับ ก็เข้ามาจัดได้นะครับ ใครดูคลิปย้อนหลังหรือว่าดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe น้องฟิวหน่อยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไปในหน้าที่นี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย